นี่คือบทสรุปสถานการณ์วิกฤตชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดนะครับ เอาล่ะ เรื่องของเรื่องก็คือความตึงเครียดมันกลับมารุนแรงอีกครั้ง หลังจากมีการปะทะกันหนักมากที่ชายแดนศรีสะเกษเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งมันทำให้ข้อตกลงหยุดยิงที่เคยมีเนี่ยจบลงไปเลย แล้วเรื่องนี้มีอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษบ้าง ผมสรุปมาให้ฟัง สาม ประเด็นสำคัญสำคัญครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ คือเรื่องความรุนแรงที่มันโห ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเลย จุดที่ปะทะกันก็คือบริเวณภูผาเหล็กพลาญหิน แปด ก้อน ฝั่งไทยเรายืนยันว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ แล้วก็ไม่ได้มาเล่น ๆ ด้วยใช้อาวุธหนักเลยครับ ทั้งปืนใหญ่ทั้งจรวดทำให้เราต้องตอบโต้กลับไปเพื่อป้องกันตัวเอง ผลที่ตามมาทันทีเลยก็คือความสูญเสีย ตอนนี้มีรายงานว่าทหารไทยเราเสียชีวิต หนึ่ง นาย แล้วก็บาดเจ็บอีก ยี่สิบเก้า นายครับ ต่อมาประเด็นที่ สอง อันนี้น่ากังวลยิ่งกว่าเดิมอีก คือเรื่องมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบแล้วสิครับ ตอนนี้มันเริ่มลามไปถึงชาวบ้านแล้ว ทั้งสองฝั่งเลยต้องรีบอพยพคนออกจากพื้นที่เสี่ยงตามแนวชายแดน แถมยังมีรายงานด้วยว่าพลเมืองฝั่งกัมพูชาก็ได้รับผลกระทบ มีทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยปืนใหญ่และโดรนด้วยครับ และสุดท้ายเลยนะครับ คือบรรยากาศความไม่ไว้วางใจที่มันแบบแย่ลงไปมาก เพราะว่าการปะทะรอบนี้มันทำลายความเชื่อใจที่เคยมีจากข้อตกลงหยุดยิงปี สองพันห้า จนหมดเลย คือตอนนี้ทั้งสองฝ่ายแทบไม่คุยกันแล้ว มีแต่โทษกันไปมา ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลย มันบอกว่าเรื่องนี้อาจจะไม่จบง่ายๆ แค่นี้ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง สรุปง่ายๆ ก็คือ การปะทะครั้งนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนครับ ว่านี่อาจจะเป็นวิกฤตที่บานปลายได้ ซึ่งมันส่งผลกระทบหนักมากทั้งกับทหารและพลเมืองของทั้งสองประเทศเลย